องค์พระพุทธรูปแล้วเป็นองค์ที่มีความเย็นใจมีความสุขใจ จัดว่าเป็นภาวนา เพราะฉะนั้นการสร้างองค์พระพุทธรูปจึงจัดว่าเป็นที่รวมบุญทุกๆอย่าง ทุกๆอย่างในพระศาสนา ญาติโยมท่านสาธุชนเมื่อทราบดังนี้แล้ว ทราบว่าแผ่นทองตอนนี้ยังเหลืออยู่คนโยม ท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพแผ่นทอง จะเป็นเจ้าของจองเป็นเจ้าภาพถ้าหากว่าเลยระยะเวลา ประมาณ9 โมง 10 โมงไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำแผ่นทองเหล่านี้ไปหล่อองค์พระประธานได้คุณโยม เพราะฉะนั้นเรียกว่าต้องเอาไปหลอมซะก่อน เป็นบุญนามสกุลเป็นทานจดจำใจ ให้มีความไร้โรคโชคดีมีความสุขเฮงตลอดปีมั่งมีตลอดสมบัติของพวกเรานั่นแหละไม่ใช่สมบัติของท่านพระอาจารย์มหาศรีสยามไม่ใช่สมบัติของวัดแสนพัน แต่เป็นสมบัติของพี่น้องชาวพุทธชาวไทยจึงกล่าวได้ว่าเราทำบุญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เราทำบุญเพื่อรักไทยทั้งของเราทำบุญเพื่อประเทศเขตแหลมทองเราทำบุญเพื่อพี่น้องของเผ่าไทย เราทำบุญเพื่อส่วนรวมร่วมแรงจิตเราสองอยากจะทำบุญอีกส่วนหนึ่งด้วยการบูชาวัตถุมงคลสมทบ ในการที่จะหล่อองค์พระประธาน ด้วยการที่เรียกว่าได้ทำบุญแล้วยังได้วัตถุมงคลกลับไปเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้เป็นศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวประจำกายประจำใจ เป็นอนุสรณ์ในคราวที่มาทำบุญหล่อพระพุทธรูปมีเขียนพญานาคเขียนเอาไว้เป็นที่ระลึกเป็นที่บูชา ก็เรียนเชิญเจริญศรัทธาไปบูชาได้โยมนะเรียกว่าไม่แพงก็ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมด้วยกับท่านก็แล้วกัน อย่างที่กล่าวในเบื้องต้นว่าทำบุญจะบอกว่าให้ท่านก็ไม่ใช่ทำบุญให้พวกเราท่านทั้งหลายนี่แหละอย่างที่กล่าวแล้วกล่าวอีกว่าการสร้างองค์พระพุทธรูปสร้างให้พวกเราท่านทั้งหลายนี่แหละได้ตั้งใจจะมาทำร่วมกันคุณโยมเพราะฉะนั้นในขณะที่ญาติโยมท่านทั้งหลายมาร่วมพิธีสำหรับสายศีลที่ได้ คณะกรรมการได้เวียนเอาไว้ได้ขึงเอาไว้ให้เป็นปริมณฑ์ไม่ต้องไปกังวลเป็นการไล่ทุกโศกโรคเวรภัยสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยจะได้อันตรธานหายไปจากจิตจากใจของเราท่านทั้งหลายอันนี้ก็ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคุณโยม
เอาไว้ ดังนั้น ให้ความเมตตาอีกท่านคุณชินาพรสมบัติทรัพย์สิน ก็จะได้เป็นตัวแทนพวกเราจุดธูปเทียนบูชาเทพเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วอีกท่านก็ สายบุญ ของพวกเรา คุณแม่กรสืบบุตร ก็จะให้ความเมตตาตัวแทนพวกเราจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เอาแบงค์เข้ามาทางนี้แบงค์โมทนาสาธุแบงค์มากๆนะไปดู ดี ไม่ขอบคุณอ้าวคุณยายดำท่านที่อยู่ในไลน์แล้วโทรคุณยายดำโผล่มาแล้ว ยายดำฮะ สง น่าจะสิสาธุ คุณเจี๊ยบพร้อมด้วยลูกชายลูกสะใภ้ ก็มาร่วมทำบุญด้วยทุกครั้งมาตลอดและก็เป็นประธานในงานใหญ่นี้ด้วย ได้ร่วม ประสานงานร่วมบุญกันมาตลอด
เพราะคนที่ไหว้องค์พระพุทธรูปแล้วเป็นคนที่มีความเย็นใจมีความสุขใจ จัดว่าเป็นภาวนา
โอกาสนี้ขออนุโมทนาขอบพระคุณท่านพระครูโสพลปริยัตยานุยุตเจ้าวาดวัดจันทร์อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ฝากโยมผู้ศรัทธาลูกศิษย์ผู้ให้ความอุปถัมภ์อยู่ ได้มาร่วมในการหล่อองค์สมเด็จพุทธนาคปกในคราวครั้งนี้ 10,000 บาท 10,000 บาท 10,000 บาทสาธุกับขอบพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูง ฝากลูกศิษย์ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ผู้ใกล้ชิดมาหมดด้วยผู้มีศรัทธาด้วยความตั้งใจศรัทธาด้วยกันที่จะได้ในสมัยนี้ที่เรามารวมร่วมกันเนี่ยดูสิแทบจะนั่งแทบจะพลิกซ้ายพลิกขวาก็ยังยากเลย มันเป็นความปลื้มใจนะความภูมิใจที่เราได้มีความศรัทธาตั้งใจ สวัสดีน้องอ้อ ตอนบวงสรวงก็อยากจับสายสิญจน์ว่างั้นขอพลัง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเข้าสู่จิตวิญญาณเป็นการแก้ปีชงเป็นการแก้สิ่งที่มันไม่ดีในจิตใจของเรา